หาผลตอบแทน 10-11% แบบสม่ำเสมอนะครับต่อปีทำได้อย่างไรครับกองนี้
มันมีใช่ไหม
มีไหมครับ <laughs> ครับ
มี <laughs> มันมีไหมมันมี แต่ที่เราเคยพูดไปเนี่ยมัน 8%
ครับ
แต่วันนี้ที่เราเอามาคุยกันในวันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าทางบลจ.เขาออกกองแบบเดิมนั่นแหละแต่เขาเพิ่มคำว่า
ครับ
unhedged ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ มันเลยทำให้ผลตอบแทนเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นมาได้
ครับ
ต้องเรียกว่ามีโอกาสนะ
ครับ
ค่ะ มันไม่ได้สุดท้ายการลงทุนก็ไม่ได้มีการการันตีนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ครับ
กองนี้ชื่อ Asset Plus SCUI นะ กองเดิมของเขา
ครับ
แต่มันมีวงเล็บต่อขึ้นมาว่า UH UH ก็คือ unhedged
ครับ
นะคะ ก็คือเป็นกองที่ไม่ได้ทำเรื่องปกป้องค่าเงินนั่นเองนะคะคือปล่อยให้เป็นไปตามสภาพ
ครับ ครับ
นี่ต้องเช็คนึกถึงว่าเวลาเราเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศน่ะ
ครับ
ถ้าเราลงระยะยาวอ่ะ การที่เรามานั่งปกป้องค่าเงินเนี่ย มันเสียเงินฟรีไง
ครับ
อันนี้ก็เลยมีลูกค้าเรียกร้องมาหลายคนเหมือนกันตอนที่ออกกองครั้งแรกอ่ะ
ครับ
ว่าจะไปเสียค่าปกป้องค่าเงินทำไม เพราะว่าลูกค้าต้องการจะลงยาว
อืมครับ
แล้วตอนนี้ค่าปกป้องค่าเงินมันดันแพงมาก สมัยก่อนมันอาจจะ1กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่สมัยนี้เนี่ยดอกเบี้ยของอเมริกามันปาไป5กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดอกเบี้ยเมืองไทยมัน2กว่าเปอร์เซ็นต์ มันเก็บจากสเปรดของดอกเบี้ยอเมริกาดอกเบี้ยไทย
อืม ครับ
มันก็เลยปาไป3เท่าล่าสุดที่เราคุยอะ 3.2
ครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นต้นทุนที่จากการที่เราไม่ได้ต้องการให้กองทุนมีกำไรขาดทุนจากค่าเงิน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราถือยาวเนี่ยความกังวลเรื่องนี้มันไม่ควรจะมีเยอะใช่ไหมน้องเชค
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เอาเงินเข้าเอาออกขนาดนั้นไง
ครับ ครับ
เราก็เหมือนถือเป็นแบบในรูปแบบ USD ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือเราไม่ต้องไปเสียค่าปกป้องค่าเงิน
ค่ะ ใช
ซึ่งแบบระยะยาวเนี่ยค่าเงินมันก็ขึ้นลง
่ ก็ขึ้นลงไปสุดท้ายมันก็อาจจะกลับมาที่
ครับ
34 35 33 แต่ระหว่างปีมันอาจจะ
ครับ อืม
37 <chuckles> แต่เราไม่ได้ทำอะไรกับมันเนี่ยถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวอันนึงที่บอกว่า เฮ้ย กองที่แบบ 11% 10% 11% มันมี เพราะว่าด้วยเหตุผลของการที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยไปลดทอนค่าใช้จ่ายในส่วนที่เขาคิดว่าอาจจะเป็นภาระนะคะสำหรับนักลงทุนที่ถือยาวได้
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มา แต่เดี๋ยวเรามานั่งคุยรายละเอียดกองทุนอีกทีนึง <chuckles> เดี๋ยวคนจะงงว่าเรามานั่งคุยอะไรกันอยู่กับเรื่อง
ครับ
hedge หรือไม่ hedge นะคะ
ครับ
กอง Asset Plus SCUI เนี่ยชื่อเต็มมันชื่ออะไรน้องเช็ค
ครับทุน Asset Plus Strategic Credit นะครับ Unhedged นะครับ UH คือ Unhedged นะครับแล้วก็มี UI UI ก็คือห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือกองนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นกองฟีเจอร์ที่เป็นลักษณะเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนทั่วไปซื้อไม่ได้ต้องมาตรวจสอบคุณสมบัติก่อนนะคะ
ครับ
ในเรื่องของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนมี 10 ล้าน
ครับ
นะคะ มีสินทรัพย์ทั้งหมด ถ้าไม่นับในเรื่องของการลงทุนเนี่ย รวมๆกันก็ 30 ล้าน หรือว่ามีรายได้ ที่อยู่ในระดับสูงนะคะก็จะมีตรวจ
ครับ
3-4 เรื่อง แต่ก็คือถ้าเข้าเกณฑ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็อยู่ในเกณฑ์เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษนั่นเองนะคะ
ครับ ครับก็คือที่ต้องตรวจเนี่ยก็เพราะว่าเป็นสินทรัพย์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในไทยคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก private credit มากนักงั้น พี่ลีช่วยอธิบาย private credit หน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ private credit มันก็คือเป็นสินเชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
ที่คนที่ปล่อยกู้ ก็คือไม่ใช่ธนาคารแต่ในลักษณะที่เราเอามาขายมาคุยกันในวันนี้ก็คือกองทุนทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆธนาคารเลยนะคะน้องเช็คก็คือปล่อยกู้ไปนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็การปล่อยกู้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเป็นกองทุน ตัววัตถุประสงค์ของคนกู้หรือว่าเงื่อนไขการให้กู้มันก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่ามันเลยทำให้ลูกค้าในส่วนที่เป็นบริษัทที่เข้าถึงสถาบันการเงินได้ช้าหรือว่ายากหรือมีเงื่อนไขเยอะเนี่ยเขาก็จะมา ขอกู้ผ่านกองทุนนะคะกองทุนก็ได้ประโยชน์เพราะว่าได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอแล้วเอามาจ่ายให้กับเรา
ครับ อืมครับ
นะคะเดียวกันก็ต้องใช้ความสามารถของผู้จัดการกองทุนในการที่จะวิเคราะห์เครดิตให้ดี
อืมครับ
มันก็เหมือนเป็นสินเชื่ออย่างหนึ่งที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวิเคราะห์นั่นเองนะคะแต่ดอกเบี้ยเนี่ยสูงนะน้องเช็ค
ครับ ครับ
ที่มันน่าสนใจที่เขาจ่ายได้ 10-11 เนี่ย
ครับ
ค่ะดอกเบี้ยนี่คือเท่าที่เราเช็คมาจากผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็เขาก็ชาร์จกันที่ 13-14%
ครับ
ค่ะถือว่าสูงมาก
ครับ
นะคะเพราะว่าทำไมเขายอมจ่ายสูงขนาดนั้นใช่ไหมคะคือ การที่เขากู้ในสถาบันการเงินไม่ได้เนี่ย เขาได้แหล่งเงินกู้ที่รวดเร็วแล้วก็บริษัทเขามีโอกาสในการทำเงินกับการเติบโตของบริษัทเขาก็จะยอมจ่าย
ครับ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันกองทุนเวลาจะคิดดอกเบี้ยสูงๆแบบนี้เนี่ยกองทุนก็ต้องใช้หลักความระมัดระวัง
ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าได้สูงอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายงั้นกองทุนก็ต้องอยู่ในโหมดของการวิเคราะห์ที่มีความเข้มงวดซึ่งมันจะมีบริษัทที่มีความต้องการเงินประเภทนี้เยอะมากในอเมริกาค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้วิธี ความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งก็คือมีการเรียกหลักประกัน
อืมครับ
นะคะ
ครับ
อันนี้มันก็เลยทำให้ คนลงทุนก็จะได้รับความปลอดภัยเนาะในขณะเดียวกันก็ได้มืออาชีพในการกลั่นกรองในเรื่องการลงทุนให้เราอันนี้ก็คือ
ครับ ครับ ตัวหลักประกันนี่ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะเลยนะครับแล้วทางกองทุนนะครับเรียกหลักประกันประมาณเท่าไรเหรอครับ
ก็เท่าที่เราดูตัวเลขก็ประมาณ เกินนะคะเขาเรียกว่า LTV อะค่ะ LTV ก็เกิน
ครับ
60% เท่ากับว่าหนี้ 100เนี่ย
อืม
นี่มูลหนี้60เนี่ยหลักประกันเนี่ย100 นะคะถ้า 60เนี่ยความหมายความว่า
อืมครับครับ ครับ
LTV 60อ่ะ
ครับ
ค่ะก็คือเรายังมีส่วนต่างอีก 40% เวลาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเวลาทรัพย์สินนั้นเสียหายสมมติว่ามูลค่าทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่100บาทมูลหนี้จะ 60 บาท
ครับ ครับ
นะคะแต่เวลาเอาไปขายจริงมันอาจจะขายได้แค่80ก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะหรือขาย60ก็ได้ถ้าขาย 60ก็เท่ากับว่ากองทุนก็ได้เงินคืนครบ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าขายได้80 70มันก็จะมีกรณีที่กองทุนได้กำไร
ครับครับ
ค่ะมันก็อันนี้มันก็คือเรียกว่ามีความปลอดภัยในเรื่องของการกำหนดในเรื่องมูลค่าของหลักประกันแล้วก็สัดส่วนของการปล่อยกู้เทียบกับหลักประกันนะคะที่ค่อนข้างจะใช้หลักความปลอดภัยค่อนข้างมากค่ะ
ครับ ครับก็เป็นกรณีที่เกิดการผิดชำระหนี้นะครับแล้วในเรื่องของกฎหมายการเอาหลักประกันเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ก็จริงๆแล้วเวลามันมีเรื่องของการผิดนัดชำระเนี่ย
ครับ
เขาจะมี collateral manager
ครับ
นะคะคือมันจะต่างกับบ้านเราเนาะบ้านเราเนี่ยคือเวลาเราซื้อหุ้นกู้เนี่ย คนกู้กับคนให้กู้เนี่ย มันจะคนกู้ก็คือเป็นเจ้าของ
ครับ
ขอกู้จากเราใช่ไหมแล้วเขาก็จะเอาทรัพย์สินของเขาอะมาเป็นหลักประกันให้เรา
ครับมาเป็นหลักประกันครับ
แล้วก็มีการประเมินราคา
ครับ
ซึ่งหุ้นกู้หลายๆกรณีไม่มีหลักประกัน
อืมครับที่เราไปซื้อกันไม่มีหลักประกันครับ
ใช้ ใช่ <chuckles> ส่วนใหญ่จะไม่มีหลักประกันแล้วใช้หลักเกณฑ์ในเรื่องของ
ครับ
Credit Rating มาให้เราดู
ครับ
ซึ่งอันนั้นไม่ได้การันตีไงเครดิตที่ดีวันนี้ไม่ได้หมายความว่าอีก2ปี3ปีจะดี
ครับ
แล้วคนที่เอาเครดิตมาให้เราอ่ะคนออกหุ้นกู้เป็นคนหามาให้มันก็เลยไม่มีความโปร่งใสตรงนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีเขาก็ไปจัดอันดับความน่าเชื่อถือแล้วใช้ตัวเลขที่มันไม่โปร่งใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรวจสอบแล้วไม่เจอไงเหมือนกรณีของสตาร์กอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะแต่ที่เมืองนอกเนี่ย เรื่องของการตรวจสอบข้อเนี้ย Fund Manager เขาทำงานให้เราไงไม่ใช่
ครับ
Investor ไปตรวจสอบอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาความเป็นมืออาชีพเขาจะดูได้
ครับ
เขาควรจะดูได้ดีกว่าเรา
ครับ
ใช่ไหมคะคือเขาทำหน้าที่ให้เราในการตรวจสอบคุณภาพแล้วเขาจะมี Collateral Manager อีกชั้นหนึ่งด้วยในการที่จะดูแลหลักประกันตัวนี้ให้เราด้วย
อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วการ enforce หลักประกันกรณีความเสียหายเนี่ยบ้านเราเขาบอก 5-7 ปีกว่าจะได้เงิน
โอ้นานมากครับ
เวลามีคนโกงมีผิดนัดชำระเนี่ยขบวนการของบ้านเรา มันเขาบอกว่าความช้าคือความไม่ยุติธรรม <chuckles>
อาอันนี้จริงๆเลยครับอืมครับ
ใช่แล้วมันเกิดขึ้นในประเทศนี้นะแล้วมันเกิดขึ้นเยอะแล้วก็เกิดขึ้นมานานแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยมันไม่เกิดที่เมืองนอกเพราะว่ากฎหมายเขา ดูแลในเรื่องนี้ให้กับนักลงทุน
ครับ
เขาบอกว่านับเป็นแค่หลักเดือนเองเวลามีผิดนัดชำระ
โอ้ครับ
แล้วเขาก็มีตลาดด้วยความที่มันกว้างมันใหญ่ไง
ครับ
สินทรัพย์มันเยอะมันก็สามารถเอาไปขายทอดตลาดมีคนซื้อคนขายสภาพคล่องของตลาดมันมากพอที่จะ
ครับ
รองรับในเรื่องของการที่เราจะยึดหลักประกันเอามาขายอะไรได้
ครับ
มันไม่ต้องไปกรมบังคับคดีที่เป็นหน่วยราชการนะน้องเช็คมันปวดหัวมากเลยนะการที่เราติดต่อกับหน่วยราชการแล้วเราต้องไปฟ้องศาลนะ
ครับ ครับ
แล้วเราต้องไปจ้างทนายนะ
ครับ
คือขบวนการของเรานี่คือมันต้องเรียกว่าน่ากลัวจริงๆนะคะ
อืม ครับ ครับ
เออ
พอเป็นที่เมืองนอกก็ใช้เป็นหลักเดือนนะครับตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าปิดความเสี่ยงระดับหนึ่งนะครับเรื่องของการผิดชำระหนี้แต่ฟังดูแบบนี้แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการวิเคราะห์เครดิต ซึ่ง Asset Plus เนี่ยไปลงทุนใน Oaktree
ใช่ค่ะ
Oaktree นี่มีความเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีชื่อเสียง
ครับ
ทางด้าน private credit นะคะ คนที่เป็นผู้ก่อตั้งก็คือ Howard Marks นะคะ Howard Marks เนี่ยเขา ก่อตั้งบริษัทนี้มาตั้งแต่ 1995
ครับ
ทีนี้ความมีชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันเกิดจากความเป็นมืออาชีพที่เขาอยู่ใน ธุรกิจนี้มายาวนาน
อืมครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่ Citicorp เขาของการวิเคราะห์เครดิตเขามีนานแล้ว แล้วก็
อืมครับครับ
พอมันมีเรื่อง subprime หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของตลาดตราสารหนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ดังขึ้นมาเพราะว่าเขาสามารถที่จะระดมเงินแล้วเอาไปลงในตราสารหนี้ที่ดีๆในช่วงที่มีปัญหาได้แล้วก็ทำผลงานได้ในระดับ
อืมครับ
15% ต่อปี
โอ้ครับ
นะคะต่อเนื่องกันหลายปีซึ่งมันก็แน่นอนมันก็เหมือนตอนที่เราเกิดต้มยำกุ้งอะน้องเช็ค
ครับ
มันไม่ได้เหมารวมว่าทุกอย่างมันแย่หมดแต่ถ้าใครหาโอกาสในช่วงนั้นได้ก็จะไปเฟ้นหาของดีราคาถูกได้ไง
ครับ
ซึ่ง Howard Marks ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเขาก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะแล้วก็
ครับ
Oaktree ก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำที่เป็นแนวหน้าในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนประเภทนี้
ครับ
นะคะตอนนี้ก็มีบลจ.ดังๆใหญ่ๆของโลก หลายๆบลจ.ก็เข้ามาทำธุรกิจแบบนี้มากขึ้น นะคะเพราะว่า
อืม ครับ
บลจ.ใหญ่ๆอย่าง JP Morgan เรารู้อยู่แล้วเขาเป็นแบงก์ เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นแบงก์แล้วเขาปล่อยกู้มันก็จะมีข้อจำกัดแต่พอมันมี
ครับ ครับ
เรื่องของกองทุนประเภทนี้เขาก็อาศัยความเชี่ยวชาญของการเป็นธนาคารก็มาตั้งกองทุน
ครับ
นะคะ BlackRock ก็มีอะไรเงี้ย
โอ้เป็น trend เลยนะครับเนี่ยครับ
Invesco ใช่มันการเติบโตของ ในเรื่องของกองประเภทนี้เนี่ยตอนนี้เราจะเห็นบลจ.ทยอยออกมาเยอะนะ
ครับ
แต่อันนี้ถือว่าเป็นกองแรกๆในประเทศไทย
ครับ
นะคะเพราะว่า ตอนที่ทางบลจ. Asset Plus ตั้งกองนี้ขึ้นมาเนี่ย ก่อนเขาจะเลือกกองนี้เขาต้องไปศึกษามาแล้วว่า
ครับ
ในตลาด ใครเป็นผู้นำอยู่ค่ะ
ครับ ครับซึ่งในกองเนี้ยครับก็คือจะทำผลตอบแทนได้ประมาณ 10-11% ก็คือมาจากการปล่อยกู้เป็นดอกเบี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการปิดความเสี่ยงนะครับก็คือมีหลักประกันและก็การวิเคราะห์เครดิตมาอย่างยาวนาน
อืม ค่ะ
Oaktree ก็เปิดมาตั้งแต่ปี 1995 แล้วนะครับ ก็คือผ่านทั้งวิกฤตHamburger Crisis นะครับ ตอนปี 2008 ผ่านวิกฤตโควิดนะครับ ช่วงปี 2020 เนี่ยก็ผ่านมาได้ตลอด แล้วก็ทำผลตอบแทนได้สม่ำเสมอครับ ผลตอบแทนของกองนี้นะครับ ก็คือจะมาจากดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ 13-14% ซึ่งถ้าในอนาคตนะครับ ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ย กองทุนจะทำผลตอบแทนได้สม่ำเสมอแบบนี้ไหมครับ
ค่ะ เรามาดูในเรื่องของหลักเกณฑ์การลงทุนของเขาอะนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทางเราก็ถามผู้จัดการกองทุนในไทยเหมือนกันว่า
ครับ
ดอกเบี้ยก็น่าจะมีแนวโน้มขาลง
ครับ
แต่ในส่วนที่เขาสามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้ได้เนี่ย เขาเรียกว่ามันมีเรื่องของการ กู้ได้นะคะ กองทุนเนี่ยก็คือ leverage
ครับ
คำว่ากู้หมายถึงว่า ด้วยความที่กองทุนมีศักยภาพในการกู้ มี โอกาสในการกู้ได้ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่กองทุนกู้เนี่ยมันจะต่ำแล้วเขาก็จะกินสเปรดแทน
อืมครับ ครับ
นะคะ คือกู้มาแล้วก็เอามาจ่าย ตอนนี้เขายังกู้ไม่เยอะ นะคะ
ครับ
ในพอร์ตของกองทุนเนี่ยไม่ได้กู้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยเริ่มเป็นขาลงเนี่ย เขาก็จะเอาการบริหารจัดการในเรื่องนี้เข้ามาเสริมเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ดีขึ้นนะคะ แต่ทีเนี้ยการลงทุนกองนี้มันไม่ได้ private credit อย่างเดียวนะคะ
ครับ
เรามาดูทรัพย์สินในหน้า 12 เนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์การลงทุนเนี่ยในส่วนหนึ่งเขาเป็น private credit แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาเป็น public debt นะคะ ที่มันแยกเป็น2ส่วน เพราะว่าถ้าลง private credit ล้วนเนี่ย มันจะเจอปัญหาเรื่องสภาพคล่องอะน้องเช็ค
ครับ
เพราะว่าเท่ากับทั้งพอร์ตเนี่ยเอาไปปล่อยกู้หมด
อืมครับ
แล้วเวลากองทุนเนี่ย เขา ออกแบบกองทุนมาให้ซื้อขายได้ไง เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีสภาพคล่องอีกส่วนหนึ่ง อยู่ทางฝั่งขวามือก็คือเรียกว่า public debt นั่นเองนะคะ ดังนั้น private credit ก็อาจจะถืออยู่ที่ประมาณ 60-70%
ครับ
นะคะ ตามสถานการณ์ แล้วก็ฝั่ง public debt เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ high yield bond แล้วก็ senior loan เป็นตัวที่เอามาเสริมพอร์ต ทีนี้ high yield bond senior loan เนี่ย high yield bond เนี่ยก็หาซื้อในตลาดรองได้เลย มันก็จะมีคนซื้อขาย
ครับ
ผู้จัดการกองทุนก็ไปเลือกมาได้เลยว่าจะเอา high yield bond ตัวไหนเอามาเสริมพอร์ต
ครับ
เพื่อเป็นสภาพคล่อง แล้วก็คำว่า high yield มันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าผลตอบแทนมันดี ก็อาศัยการวิเคราะห์ความเสี่ยงผู้จัดการกองทุนนั่นแหละ เพื่อที่จะเข้าไปดูไปเลือกไปเฟ้นไปหามา เพื่อจะเอาผลตอบแทนดีๆ แล้วมีความเสี่ยงที่อยู่ในระดับที่รับได้เข้ามาในพอร์ต
อืมครับ
ผลตอบแทนกองทุนมันก็เลยยังสูงอยู่
ครับ
ค่ะ แต่มีอีกส่วนหนึ่งเรียกว่า Senior Loan Senior Loan ก็คือสถาบันการเงินเนี่ยที่เขาปล่อยกู้เนี่ย เขาสามารถที่จะเอาพอร์ต เงินกู้ของเขาเอามาขายในตลาดรองได้
ครับ
เพื่อที่เขาสามารถที่จะปล่อยกู้ได้เพิ่ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นกองทุนก็มีโอกาสในการที่จะไปช็อป เฟ้นหา Senior Loan ที่มี Discount
ครับ
นะคะ ที่เขาขายในราคา Discount มา
อืมครับ
กองทุนก็ซื้อมาแล้วได้กำไร
ครับ
นะคะ แล้วก็แต่ทั้ง High Yield Bond กับ Senior Loan เนี่ย มันก็มีเรื่องของการตีราคานะ เพราะมันเป็นตลาดรองใช่ไหมน้องเช็ค
ครับ
มันก็จะตีราคาขึ้นลง ทีนี้กองทุนพวกนี้คนก็ถามทำไมมันยังวูบๆวาบๆอยู่ เพราะว่ามันมีส่วนนี้แหละที่เขาต้อง mark to market อยู่
ครับ
นะคะ แต่สุดท้ายก็คือการลงทุนระยะยาวที่เขา ต้องการที่จะทำให้มันได้สำหรับกองที่มี hedging อ่ะก็ประมาณอยู่ 8%
ครับ
นะคะ แต่ในส่วนของกองที่ไม่ hedge มันก็เลย top up ขึ้นมาเป็นอยู่ที่
อื ม
10-11% นั่นเอง
ครับนี่ก็เป็นที่มาของผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับประมาณ
ค่ะ
10-11% แล้วถ้านักลงทุนสนใจที่อยากจะซื้อมีต้องซื้อยังไงบ้างแล้วก็มีกี่คลาสเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเป็นกองเดิมเนี่ยมันจะมี 3 คลาสค่ะที่จ่ายปันผล
ครับ
คลาสที่ Auto Redemption นะคะ แล้วคลาสที่ Accumulate ก็คือสะสมใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ถามน้องเช็ค อยากจะถามเหมือนกันใช่ไหมว่ามันเหมาะกับใคร
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าคือถ้าปันผลคงไม่เหมาะกับบุคคล นะคะเพราะว่ามันก็จะโดน
ครับ
10%
ภาษีใช่ไหมครับ
นะคะโดนภาษีหักหน้าที่จ่าย
ครับ
10% ทีนี้ถ้าในแง่บุคคลอย่างเราอะ ถ้าเราจะถือ ถ้าเราอยากจะได้รายได้สม่ำเสมอ เราก็เอาคลาส Auto Redemption
ครับ
เท่ากับเราเหมือนมีคนมาจ่ายเงินให้เราทุกเดือนไง
อืมครับ
แล้วก็แต่เขาจะจ่ายประมาณ 5%
ครับ
ต่อปีนะคะ แต่จ่ายทุกเดือนทุกเดือน ก็เอาโทรมาจ่าย แต่ไม่ได้เป๊ะเป๊ะ5นะน้องเช็คถ้าดูผลงานที่เขาทำย้อนหลัง
ครับ
บางเดือนให้3 บางเดือนให้6 บางเดือนให้8
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเฉลี่ยเพราะว่าเขาเอากระแสเงินสดจากการที่เขารับจากดอกเบี้ยเอามาจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น
ครับ
ก็เฉลี่ยก็ประมาณอย่างนี้แหละ แต่ถ้าใครที่มีรายได้อยู่แล้วเป็น คนทำงานมีเงินเดือนอยู่แล้ว หรือว่ากินเงินปันผลมีรายได้จากกิจการโน่นนี่นั่นอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินพวกนี้มาเป็นรายเดือน แล้วก็ใช้เป็นแบบสะสมนะคะเรียกว่า
ครับ
accumulate ก็สะสมไปถ้าช่วงไหนสักปี 2 ปีอยากขายก็ค่อยขาย แต่กองนี้เขามี
ครับ
lock up period ไว้ 1 ปีนะคะ ไม่ให้ขายนะคะ
ครับ ครับ
คือถ้าซื้อได้แค่เดือนละครั้ง
อืมครับ
ขายได้แค่ไตรมาสละครั้ง
ครับ
แล้วก็ปีแรกเนี่ยเขาล็อกไม่ให้ขายนะ อันนี้เป็นเรื่อง สภาพคล่องที่ต้องพึงระวังไว้
ครับ
นะคะ ก็สำคัญมากๆสำหรับ การเข้ามาลงทุนกองนี้ก็คือ 1 ก็คือเรื่องคุณสมบัติใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่พิเศษด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้รายใหญ่ธรรมดา
ครับ
นะคะ แล้วก็การซื้อก็ ซื้อได้แค่เดือนละครั้ง แล้วต้องแจ้งล่วงหน้า 7-10 วันทำการ
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนขายก็ต้องแจ้งล่วงหน้า แล้วก็ขายได้ไตรมาสละครั้ง
อืมครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ถ้าเทียบกับ หุ้นกู้น้องเช็คชอบไหมคะ
ก็ชอบนะครับเพราะว่ามีการวิเคราะห์เครดิตที่ดีนะครับจาก
แทนที่เราจะเป็นผู้ถือหุ้นกู้เราไปวิเคราะห์เองนะ
แทนที่เรา ครับ
ตาสีตาสาไม่รู้เรื่องรู้ราว
และ
ดูแต่เรทอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับแล้วก็ผลตอบแทนก็ค่อนข้างดีเลยครับถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่มีหลักประกันนะครับแล้วก็มีการกระจายไปหลายๆบริษัทมากกว่าครับ
โอ้มีเป็นร้อยเลย
ครับ
คืออันนี้ พอยต์นี้ดี แต่เรื่องผลตอบแทนที่ดีกว่า ถ้าเทียบกับหุ้นกู้อย่างหนึ่งคือ มันไม่โดนภาษี ถ้าต้องเช็คถือหุ้นกู้โดน
ครับ
15% นะตัวดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้คือมันชนะตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเรื่องการกระจายนี่สำคัญนะคะ นี่น้องเช็คที่พูดถึงเมื่อกี้ ก็มีอยู่ทั้งหมด100กว่าตัวค่ะน้องเช็ค
ครับ
เดี๋ยวลองดูให้นะว่าปัจจุบันล่าสุดเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วขบวนการจัดสรรเขาก็ถือว่าเข้มงวดมากเลยนะคะ กว่าจะเอาเข้ามาพอร์ตได้ ตอนนี้เนี่ยหน้า 14 นะคะ เป็น issuer เขา 159 ตัวเลยค่ะ หน้า 159 บริษัท
อืมครับ
นะคะ แล้ว ดอกเบี้ยที่เขาคิดเนี่ยเป็นแบบ floating rate
ครับ
ก็เหมือนอย่างที่น้องเช็คกังวลอ่ะ เอ๊ะ ถ้าเป็น floating rate แล้วอัตรามันเป็นขาลงอ่ะ
ครับ
จะบริหารจัดการยังไงให้มีกำไรได้สูง ก็คือใช้คำว่า leverage เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขา leverage น้อยมาก
ครับ
เห็นไหมคะเขา leverage แค่
ครับ
0.48% ถ้าเขา leverage มากขึ้น
อืม
หมายถึงศักยภาพในการที่เขาจะหาเงินกู้มาเอามาปล่อยกู้
ครับ
เขาก็กินสเปรดแทนนะคะ
ครับ
ก็กองทุนก็ไม่น่าจะกู้แพงอยู่แล้วเนาะ ด้วยความที่ว่าเป็นสถาบันการเงินนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็น ข้อดีถ้าเทียบกับเงินกู้นะคะ ที่มีความใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือ ถ้าเป็นหุ้นกู้เนี่ย มันจะเป็นการไปซื้อจาก issuer
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเป็นการบริหารจัดการโดยผู้จัดการกองทุน
ครับ
นะคะ
ครับ
การไปซื้อจาก issuer นี่คุณต้องดูเองนะ
ครับครับ
<laughs> แล้วก็ไปซื้อผ่านธนาคาร ธนาคารเขาไม่ได้การันตีให้ บางคนเข้าใจผิดนะว่าเดินไปธนาคาร
ครับ
ธนาคารคือคนออก ไม่ใช่ธนาคารคือคนขาย
ครับ ครับ
ขายอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้การันตีอะไรให้ เราต้องรับผิดชอบเองในการที่จะวิเคราะห์ เครดิต วิเคราะห์ความเสี่ยงเองแต่อันนี้คือมีผู้จัดการกองทุนวิเคราะห์ให้
ครับ ครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องระยะเวลาด้วยครับเวลาซื้อหุ้นกู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ2ปีขึ้นไปนะครับถึง5 ปีเลยแต่อันนี้ก็คือจะถูก
นะคะ ค่ะ ใช่
lock up ไว้ประมาณปีหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ lock up ปีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เป็นทุกไตรมาสนะคะพี่ลีเพิ่งถือหุ้นกู้
ครับ
15 ปีมาน้องเช็ค
<chuckles> ครับเพิ่งครบกำหนดใช่ไหม
เพิ่งครบไปเมื่อมีนาเนี่ย <chuckles>
ครับ <chuckles> ถือนานมาก
ก็จริงๆแล้วการถือ10ปี15ปีมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าบางคนหลายๆคนไม่ชอบ
ครับ
ไม่อยากที่จะลงทุนแบบนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
การลงทุนแบบที่ยังได้ผลตอบแทนสูงและมีสภาพคล่องด้วยอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ของการลงทุน
ครับ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการผลตอบแทนประมาณ 10-11% แบบสม่ำเสมอนะครับก็แนะนำกองนี้เลยครับ Asset Plus SCUI แบบ Unhedged นะครับก็มีสัดส่วนไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราก็จะรู้ดีว่ามันผันผวนค่อนข้างเยอะ
ผันผวนมากใช่
และก็อยู่ที่จังหวะการลงทุนด้วยเวลาเข้าออกเนี่ยอาจจะ จับจังหวะค่อนข้างยากนะครับกองนี้ก็มา
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะครับ
แต่เรื่องของการที่ไม่ได้ทำ hedging เนี่ยต้องอธิบายให้ชัดอีกนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ค่าเงินเนี่ยมันอยู่ที่37บาท
ครับ ครับ
ต่อ1เหรียญสหรัฐทีนี้ถ้าค่าเงินมันกลับไปที่33 34เนี่ยกองทุนก็จะมีขาดทุนค่าเงินนะน้องเช็ค
ครับ ครับ
ซึ่งเกิดจากการตีราคานั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ขายไม่ได้อะไรมันก็ไม่มีขาดทุนจริงแต่ ในแง่ของ ผลขาดทุนตัวนั้นมันจะ offset กับค่าธรรมเนียมที่ไปจ่ายค่า hedging พอดีไง
ครับ
ใกล้เคียงกัน
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่า
ครับ
square กันอะ
ครับ
ใช่ไหมคะสำหรับปีนี้นะเรามองเป็นปีต่อปีนะแต่ทีนี้ถ้าปีหน้าสมมติว่าค่าเงินปีนี้มันกลับไปที่34แล้วปีหน้าเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยกองทุนก็จะ save 3% 2-3% ทุกๆปี
อืม
ซึ่งการลงทุนระยะยาวแบบนั้นเนี่ยการที่
ครับ
save ได้ 2-3% เนี่ยมันก็จะคุ้มค่าสำหรับ
อืม
คนที่ไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องการขึ้นลงของค่าเงินระหว่างปี
ครับ ครับ
เราก็จะโดนในเรื่องค่าเงินอีกทีตอนที่เราจะออกนู่นน่ะ
อืมครับ
ซึ่งสุดท้ายค่าเงินมันอาจจะอยู่ในระดับปกตินั่นแหละ
ครับ
33 34อันนี้คือช่วงบางช่วงบางตอนในแต่ละปีเนี่ย
ครับ
ค่าเงินมันจะผันผวนเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะขายอะไรเนี่ยอาจจะต้องดูพิจารณาเรื่องค่าเงินประกอบไปด้วยนะคะปกติของค่าเงินเราจะอยู่33 34เนี่ยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ถือว่าไม่ปกตินะ
ครับก็สำหรับกอง
ค่ะ
Unhedged นี้นะครับก็จะแนะนำให้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะไปกองที่มี Hedge ครับก็สำหรับนักลงทุนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @wealthrepublic นะครับส่วนวันนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนสำหรับกองทุนสม่ำเสมอนะครับ 10-11% วันนี้เช็คกับพี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้วที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ